ช่วงนี้นะคะหลังจากที่ไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยก็เริ่มขี้เกียจพกกล้องใหญ่อีกแล้วค่ะหาตัวเลือกนะคะที่เป็นสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งที่จะมาทดแทนกันได้ค่ะวันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่เลย Huawei P40 Pro Plus 5G นะคะวันนี้เราจะเอามา test ให้ดูพร้อมกับตัวอย่างภาพเพียบเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราพกไปเที่ยวเนี่ยแทนเจ้ากล้องใหญ่แบบนี้จะสามารถทดแทนได้ขนาดไหนนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของพวก performance ต่างๆที่อุ้มเนี่ยใช้งานมาเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังไปดูกันเลย สิ่งแรกนะคะที่ทำให้ Huawei P40 Pro Plus 5G เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น P40 Pro ค่ะคือเรื่องของกล้องนั่นเองกล้องตัวนี้นะคะมากับชุดเลนส์ถึง5ชุดด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายตั้งแต่ระยะ 18 มิลนะคะไปจนถึงระยะ 240 มิลได้สบายๆเลยมันมีอะไรบ้างนะคะเลนส์หลักของเขาค่ะจะเป็นเลนส์ wide ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะคะให้ค่า f มา 1.9 เจ้าเลนส์ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับ OIS ด้วยนะคะเลนส์ตัวที่ 2 ค่ะจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ค่ะเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ค่ะความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็จะมีเลนส์ telephoto ค่ะอันนี้จะเป็นระยะที่เป็น Optical Zoom 3 เท่านะคะและตัวอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆก็คือจะเป็นเลนส์ Periscope Telephoto ค่ะเป็นระยะซูมนะคะแบบ Optical เนี่ยได้ที่ 10 เท่าเลยด้วยกันค่ะแล้วเดี๋ยวอุ้มเอาเจ้าตัวอย่างภาพให้ดูเพราะว่าภาพที่ 10 เท่าเนี่ยมันถ่ายออกมาสวยจริงๆทุกคนและยังมีอีกเลนส์หนึ่งนะคะที่เป็นเลนส์ที่ 5 ก็คือจะเป็น Depth Sensor นั่นเองอันนี้คือเป็นเรื่องของชุดเลนส์เนาะไปดูตัวอย่างภาพกันเลยเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังกันค่ะ มาดูในเรื่องของวิวกันบ้างนะคะการถ่ายวิวเป็นยังไงบ้างในที่แสงปกติค่ะก็ถ่ายออกมาได้สวยงามนะคะสมกับความเป็น Leica สมกับความเป็น Huawei P40 Pro Plus 5G มากๆค่ะคุณภาพนะมันไม่ได้ดีแค่ว่ามีไฟที่คมชัดเท่านั้นค่ะแต่ว่า AI ของมันฉลาดมากๆนะคะในการจัดการภาพแล้วก็แสงต่างๆค่ะสิ่งที่ดีที่สุดของมือถือ Huawei คือการจัดการมิติของภาพค่ะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะเจอได้ในกล้องใหญ่ๆเท่านั้นนะคะแล้วพอมันมาอยู่ในมือถือค่ะก็ทำให้เราเนี่ยยกถ่ายแต่ภาพเนี่ยก็มีความสวยงามอันนี้ก็เรียกว่าถึงจะไม่มี skill อะไรนะคะกดถ่าย auto เลยยังไงก็สวยค่ะเพราะว่าเครื่องมันฉลาดปรับให้หมดนะคะทีนี้ค่ะการถ่ายภาพแบบ Ultra Wide เป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับอุ้มเนี่ยอุ้มชอบถ่ายด้วย Ultra Wide มากๆเพราะว่า1เลยคือมันทำให้เราตัวเล็กลงใช่ไหม2เลยคือระยะ Ultra Wide ของทางหัวเว่ยเองค่ะค่อนข้างจะจัดการนะคะขอบภาพค่ะเรื่องของ ความบิดเบี้ยวของภาพเนี่ยได้ดีเลย คือถึงเราจะถ่ายในจุดที่มันแบบดูน่ากังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวตึกจะเบี้ยวอะไรหรือเปล่าค่ะ แต่สุดท้ายถ่ายออกมามันก็ยังมีความตรงอยู่นะคะ แล้วก็ความกว้างในระยะที่หัวเว่ยสามารถถ่ายได้แบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ภาพออกมาดูสวยงามแบบที่ไม่รู้สึกว่าไป edit มันเยอะมากอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้การถ่ายภาพบุคคลเป็นไงบ้างค่ะสำหรับอุ้มเนี่ยถ้าถ่าย portrait เลยอุ้มยังรู้สึกว่าแบบมันยังจัดการเรื่องของมิตินะคะ มันอาจจะทำได้ไม่สวยเท่าการเปิด aperture แล้วถ่ายคนอันนี้คือตรงๆค่ะ แต่ว่าตัวหัวเว่ยเองก็จัดการเรื่องของ skin tone ออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะปรับแต่งภาพอะให้มันแบบมีความแตกต่างกับคนอื่นเขาค่ะ แค่เรากดคำว่า edit นะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะคำว่า demist นะคะ มันก็จะจัดการภาพให้ดูสดขึ้นค่ะ ดูจากเดิมที่มันเป็นโทน Leica เนี่ยมันจะมาพร้อมกับติดขอบดำแล้วก็จะดูแบบหม่นๆนิดนึง พอกด demist ค่ะ ภาพมันก็จะ bright ขึ้นมา เป็นอย่างนี้ทุกภาพเลยหลังจากที่อุ้มลองนะคะเดี๋ยวอุ้มลองภาพนี้ให้ดู กด demist เห็นไหมอันนี้คือ original กด demist ปุ๊บ ภาพมันจะดูแบบคมขึ้นนะคะ ดูแบบเหมือนตัดหมอกออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่อุ้มใช้งานบ่อยๆค่ะ หรือจะกด auto นะคะ ภาพมันก็จะทำการปรับแต่งให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าแอปพลิเคชันอื่นๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการ remove reflection นะคะ หรือว่าที่เป็นAI Golden Snap ค่ะ มันคืออะไร สมมุติเวลาเราถ่ายใช่ไหมแล้วมีคนแบบเราถ่ายบุคคลเนาะ แล้วมันมีคนเดินผ่านหลังเราค่ะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เสร็จปุ๊บค่ะ แล้วเราก็กดถ่ายได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็สามารถที่จะมากดนะคะ edit เนี่ยเพื่อ remove คนออกไปได้นะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ง่ายๆเลย และหลังจากนะคะที่อุ้มเอาภาพที่เป็นพวก portrait พวกนี้เอาไปลงในเพจมา ผลปรากฏว่าค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะชอบภาพจาก Huawei P40 Pro Plus 5G กัน เป็นเพราะอะไรค่ะ อย่างดูที่ภาพนี้นะคะ เห็นไหม นี่ เป็นค่ายเดียว เป็นเครื่องเดียวนะคะ ที่สามารถที่จะเก็บตรงปลอยผมตรงนี้ ผมด้านหลังนะคะ ที่ดูจะแบบเอ้ยเก็บยากนะคะ ปกติเนี่ยชอบทำให้มันเบลอแล้วก็หายไปเลย แต่ว่าตัว Huawei P40 Pro Plus 5G ตัวนี้สามารถเก็บได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โบด้านบนหรือว่าผมตรงนี้นะคะ หรือว่าปลายเสื้อแบบนี้ก็เก็บได้อย่างละเอียดนะคะ อันนี้คือแบบยอมรับเลยว่ามันทำออกมาดีจริงๆค่ะสำหรับครั้งนี้ มาถึงเรื่องของการซูมกันบ้างค่ะ เมื่อกี้อุ้มเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเจ้าตัวนี้ค่ะสามารถจะซูมได้แบบ optical ได้ที่ระยะนะคะ ที่เป็น 3 เท่าแล้วก็เป็น 10 เท่า คำถามคือมันมีประโยชน์อะไรอ่ะไปดูคลิปนี้กัน
อันนี้เป็นแบบใช้เลนส์วายนะคะปึ๊บ พอไปเป็น1เท่าระยะจะอยู่เท่านี้ ไปเป็น3เท่าค่ะ ระยะจะอยู่เท่านี้ค่ะ10เท่านะคะ ตัวนี้ยังเป็น optical zoom อยู่สุดยอดมากถ่ายนะปึ๊บ ทีนี้นะคะอุ้มจะดึงซูมไปถึง100เท่าดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะซูมดู1 2 ปั๊ม
อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายด้วยโหมด Ultra Wide นะคะที่ระยะ 18 มิล ต่อมาค่ะจะเป็นเลนส์ใช้เป็นเลนส์ wide ปกติเนาะ 24 มิลค่ะ แล้วก็จะเป็นระยะซูม 3 เท่านะคะ อันนี้ก็เป็นระยะต่อมา แล้วสุดท้ายค่ะ มันสามารถที่จะซูมที่ 10 เท่าได้แบบ สวยมากนะคะ อันนี้คือระยะการซูม 10 เท่านี้เป็น 3 เท่านะคะ อันนี้เป็น 10 เท่า แล้วคุณดูว่า 10 เท่า แต่ว่า คมมากนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยดูดีมาก ปกติเวลาเราซูมไปนะคะ สิ่งที่มันจะชอบหายไป 1 คือความคม 2 คือเรื่องของสีนะคะ ของภาพ ซึ่งทำออกมาได้ดีจริงๆไปดูอีกคลิปหนึ่ง
ลองอีกทีนึงนะคะ ฝั่งนี้อันนี้เป็นเลนส์ wide ซูมเข้าไปเป็น1เท่า ซูมเข้าไปเป็น3เท่า ซูมเข้าไปเป็น10เท่า และเราจะดึงซูมไปถึง100เท่ากันดูค่ะ100เท่านะคะ
นะคะ
ประมาณนี้
อันนี้คือเป็นภาพแบบที่เป็น Ultra Wide นะคะ เป็นเลนส์ wide ปกติ เป็นซูม 3 เท่านะคะ เป็นซูม 10 เท่าค่ะ ที่ 10 เท่านี่ยังแบบ ใช้ได้เลย เอาเป็นอัดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถจะซูมสุดได้ที่ 100 เท่าค่ะ เป็น digital zoom นะคะ ที่ 100 เท่าเนี่ยมันก็วุ้นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นกัน แต่มันเห็นไหมมันก็เห็นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาใส่ OIS มาที่เลนส์ tele 2 ตัว มันก็เลยทำให้เวลาเราซูมไปเยอะๆนะคะ ถึงมือเราจะสั่นนะแต่ว่ามันก็ยังช่วยนะคะทำให้เรา capture ภาพได้อย่างค่อนข้างโอเคเลยอุ้มมีภาพตัวอย่างนะคะที่ใช้แบบที่เป็นการซูม 10 เท่าแบบ optical นะคะ คมมากดูดิ เหมือนเดินไปถ่ายเลยค่ะ แล้วนี่อยากให้ดูภาพนี้มาก เพราะว่าคุณดู ตอนแรกอุ้มสงสัยเหมือนทุกคนแหละว่ามันจะมีอะไรแตกต่างอ่ะ ก็แค่แบบซูมได้ 10 เท่า แต่คืออะไร คือเราอยู่ในระยะที่ไกลมากๆนะคะ เราถ่ายยอดต้นไม้ต้นเนี้ย แต่ว่าด้านหลังอ่ะ มันยังให้ความเบลออ่ะ แล้วด้านหน้ามันยังชัดอ่ะ คือรูปนี้นี่แบบโอ้โหยอมจริงๆค่ะเนี่ยด้านหลังแบบเบลอหมดเลยอ่ะ แล้วด้านหน้าตรงที่เราโฟกัสมันชัดอะที่ระยะ 10 เท่า ซึ่งไกลมากจากจุดที่อุ้มยืนอยู่นะคะ เนี่ยอะแล้วบางจุดเราไม่สามารถจะเดินเข้าไปได้นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ถ่ายออกมาได้แบบเนี่ยดูสิฝนตกถ่ายข้างนอกก็ยังสวยอะ คือแบบทำออกมาได้ดีมากนะคะ เรื่องของระยะการซูมปะ ต่อด้วยการถ่ายภาพแบบกลางคืนดีกว่า หรือว่าการถ่ายภาพที่เป็น Night Mode เรายอมรับเรื่องนึงอยู่แล้วนะคะ ว่าหัวเว่ยเป็นมือถือที่ถ่ายภาพกลางคืนได้ดีที่สุดเท่าที่มีมานะคะ ดีที่สุดของอุ้มเนี่ยหมายถึงมันปรับขึ้นมาให้สว่างขึ้น แล้วมันยังคมชัดนะคะ แล้วมันก็ทำ white balance ได้ดีค่ะ อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องอวยเลย เดี๋ยวไปดูภาพนี้กัน
ต่อไปนะคะเป็นการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนค่ะ หรือว่าตัว Night Mode นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เวลาเราถ่ายสมมุติเนี่ยภาพที่เราเห็นมันจะ มืดใช่ไหมพอเรากดถ่ายค่ะปุ๊บ มันจะนับถอยหลังนะคะ ข้อดีที่สุดของมือถือหัวเว่ยก็คือเวลาเรานับถอยหลังเนี่ยถึงมันจะนานนะคะ แต่ว่ามันจะเหมือนแบบช่วยทำให้มือเรานิ่งอะค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะ เวลาอุ้มดูภาพที่ออกมาเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันยังมีความคมชัดอยู่นะคะ แม้ว่าภาพจริงๆของมันเนี่ยจะมีความมืดมากๆค่ะ แต่ภาพที่ออกมาก็สวยงามแล้วก็สว่างขึ้น แล้วว่าเจ้าตัวนี้ค่ะสามารถทำได้ดีขึ้นอย่างหนึ่งนะคะ คือเวลาถ่ายนะคะ มันไม่ได้ปรับให้รู้สึกสว่างจนเกินไป คือมันยังรู้สึกว่าเป็นเวลากลางคืนอยู่ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวก่อนนิดนึงที่มันจะปรับให้รู้สึกว่าสว่างจนแบบเหมือนจะเป็นกลางวันไปเลยอะไรแบบนี้ อันนี้คือข้อดีมากๆของตัว P40 Pro Plus 5G ค่ะ
จากมืดๆนะคะ ไม่ว่าเราจะถ่ายมืดขนาดไหนค่ะ ตัว Night Mode ของตัวหัวเว่ยนะคะ P40 Pro Plus 5G เนี่ย ก็สามารถปรับภาพขึ้นมาได้สวยงามในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นการถ่าย อันอย่างภาพนี้จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็จะใช้ Night Mode ถ่ายค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็มืดเนาะ เพราะว่าแสงกลางคืนค่ะ มันก็จะแบบมืดๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังทำเรื่องของความดูดิความคมชัดนะคะ ความสวยงามของภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็คือเรียกว่าครบเกือบทุกอย่างนี่อยากให้ดูภาพนี้อีกภาพหนึ่ง อันนี้เป็นภาพที่แบบซูม 10 เท่านะคะ ที่แบบไม่นึกว่าเราจะสามารถถ่ายมันได้อะเพราะว่านี่คือแบบเป็นเมฆในทะเลไกลๆเลยนะคะ แต่สามารถถ่ายออกมาได้สวยงามดี แล้วก็ภาพ Night Mode ค่ะ ก็มีตัวอย่างกันให้ดูกันนะคะ ก็สวยดีคือโดยรวมถือว่าประทับใจมากค่ะ ทีนี้การถ่ายวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะคะมีตัวอย่างวิดีโอจากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังให้ดูกัน
โอเค เดี๋ยวมาลอง
นิดหนึ่ง
test กล้องหน้าดูบ้างนะคะ อันนี้อุ้มยืดสุดแขนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันสั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยรวมเนี่ยถือว่าน่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวอุ้มย้อนแสงให้ดูกันนิดนึงนะคะ ว่า เดินเดินแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าย้อนแสงจะประมาณนี้นะคะ ถ้า หันหน้าเข้าหาแสงก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ชัดเจนสวยงามดีนะคะ ใครที่แบบ อยากจะใช้มือถือถ่าย vlog นะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้แทนเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกล้อง หลังกัน
เป็นไงคะตัวอย่างวิดีโอถือว่าโอเคเลยนะ คือคมด้วยแล้วก็พอเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยหัวเว่ยพยายามจะปรับให้ภาพมันมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น คือโทน Leica เดิมอะเวลาเราถ่ายวิดีโอเนาะมันก็จะแบบอึมครึมนิดนึงเป็นปกตินะคะ แต่พอหัวเว่ยปรับให้มันดูสว่างขึ้นดูสดใสขึ้นมันก็สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วการสั่นเนี่ยขอร้องเถอะทำได้ดีมากนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นกันคือ ถึงอุ้มจะเดินลงบันไดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ยังสั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วถ้าเราเดินปกติก็สามารถถ่ายได้ธรรมดาเลยว่าจะถ่าย vlog ถ่ายอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ตัว Huawei P40 Pro Plus 5G ตัวนี้ในการถ่ายได้นะคะกล้องหน้าเป็นยังไงบ้าง กล้องหน้าตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับเลนส์ที่เป็น ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับเลนส์หลักค่ะ แล้วก็จะมีเลนส์ที่เป็น TOF มาให้นะคะที่เป็น Depth Sensor นั่นเองทำให้ตัวนี้สามารถจะถ่ายนะคะ ภาพกล้องหน้าได้อย่างสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เป็นกล้องหน้าธรรมดา หรือว่าจะเป็นกล้องหน้าที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ก็ถ่ายออกมาได้สวย แล้วก็จัดการเรื่องของ skin tone ใหม่นะคะทำให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ หน้าเราสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประทับใจนะคะในเรื่องของกล้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังของตัว P40 Pro Plus 5G มากๆ เรียกว่าเอาไปถ่ายน่าจะจบแหละ ไปดูกันต่อนะคะที่เรื่องของการใช้งานดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกล้องไปเยอะแล้ว การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาเป็นว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของ SMS ละกัน แต่ว่าอุ้มจะเล่าเรื่องของ SMS เนี่ยแบบย่อๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอุ้มจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งเรื่องของการใช้งานหัวเว่ย Mobile Service แบบเต็มๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวไปตามดูได้ค่ะ ถามว่าเจ้าตัวนี้ลงพวก GMS ได้ไหมนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าต้องลงเองค่ะ ก็คือมันไม่ได้มีมาให้อะเนาะ เพราะฉะนั้นการโหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็นการโหลดผ่าน Huawei App Gallery นะคะ ซึ่งนาทีนี้ค่ะ ตัว Huawei เองเนี่ยก็เรียกว่า spend เงินตรงนี้เพื่อลงทุนนะคะ ให้ Developer เนี่ยเอาแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาลงในตัว App Gallery เนี่ยเร็วมากๆ แล้วก็เยอะมากๆค่ะ แอปฮิตๆก่อนเลยนะ อ่ะ search ให้ดูเลยค่ะ หลายคนชอบถามว่า พี่อุ้มสรุปว่ามันลงไลน์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือ ลงได้นะคะ ลงได้แบบ Official เลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดลงไลน์แบบนี้ได้เลย ถ้าใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ล็อกอินได้ แต่ว่าแค่จะไม่สามารถจะดึงเรื่องของ Chat History มาได้นะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องดูเขาพัฒนากันต่อไปว่าจะทำยังไงต่อนะคะแอปอื่นๆค่ะ ก็มีทั้งแอปธนาคารนะคะ ซึ่งโหลดได้ผ่านตัว App Gallery หมดแล้วนะคะ ถ้าคุณจะลงแอปอื่นๆค่ะ ตอนนี้มีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Petal Search ค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ App Gallery นะคะ แล้วก็ search หาได้เลย Petal นะคะ Petal Search Find App นะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็กดเพิ่ม widget มานะคะ กดค้างกดเนี่ยย่อเข้ามา กดที่คำว่า widget นะคะ แล้วก็หาคำว่า Petal Search นะ แล้วก็ดึงอันนี้เนี่ย แล้วก็ดึงมาไว้ตรงกลางนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราต้องการหาแอปอะไร กดเข้าไปเลยนะ เช่นสมมุติอยากจะดาวน์โหลดแอป Speed Differ อุ้มก็พิมพ์แบบ Speed Differ ฟึบกดเลยนะคะ แล้วทีนี้ค่ะเราก็หาแอปที่เราต้องการแล้วกดคำว่า install ได้เลย มันจะทำการดาวน์โหลด ไม่รู้แหละมันไปหามาจากแหล่ง APK ไหนก็ตามนะคะ แต่เราก็สามารถจะกดดาวน์โหลดได้ง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ก็สะดวกมากยิ่งขึ้น และไหนๆค่ะนั่งๆอยู่นะคะ มันขึ้นมา 5G ทุกคน เปิดให้ดูนะคะ อันนี้เนี่ยรองรับ 5G แน่นอน เพราะว่าตัว P40 Pro Plus 5G ค่ะ จะมาชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็น Kirin 990 5G ก็คือมาพร้อม 5G ในตัวเลยไม่ต้องสงสัยใดๆ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงค่ะว่า 5G จริงหรือเปล่าแรป คนเห็นไหม 5G อ่ะสูปุ๊บ5G นะคะ ของแท้แน่นอนอ่ะ test ให้ดูเลยละกันว่าที่บ้านอุ้มนี่อุ้มนั่งอยู่ที่สตูนะคะ ที่บ้านอุ้มเนี่ย speed อยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกันนะคะว่าจะขายหน้าหรือเปล่าฟึบขึ้นว่าเทคโนโลยี 5G แน่นอนนะคะ ขอเลื่อนไป test เป็นแบบ speed test นะคะ ช่วงนี้ฮิต test มาก เน็ตจะหมดแล้วกดเข้าไป โอ้โห นี่คือนั่งอยู่ที่บ้านนะ ในสตูนี่เลย ดาวน์โหลดนะคะ speed ได้ 377 นะคะ เน็ตบ้านอุ้มนะคะ ได้อยู่ Wi-Fi เนี่ย วิ่งยังไม่ถึง 60 เลยค่ะ <laughs> สงสัยต้องเปลี่ยนมาใช้ 5G แทนแล้วนะคะ แล้วก็อัปโหลดได้ 13.79 ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าบ้านอุ้มอยู่เส้นนวมินทร์นะเนาะ มันอาจจะแบบอยู่ไกลจากส่วนกลางนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้เรียกว่าน่าจะทยอยใกล้ๆไปถึงทุกคนแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มมี 5G ให้ใช้งานกันทั่วประเทศ ตัว P40 Pro Plus 5G ตัวนี้ค่ะ รองรับทุกเครือข่ายในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถามว่า เอ๊ะ ฉันใช้ AIS ฉันจะใช้ได้ไหม ฉันใช้ True ฉันจะใช้ได้ไหม และถ้าวันหนึ่ง dtac ดันใช้ได้ จะใช้ได้ไหม คำตอบก็คือเจ้าตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่เป็น 5G เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าใครที่อยากใช้งานน่ะ ก็ซื้อตัวนี้มาคุณจะได้รับประสบการณ์ที่เป็น 5G แน่นอนนะคะ และอีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของ performance การเล่นเกมอะไรแบบนี้ละกันค่ะ จริงๆเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวชิปนะคะที่เป็น Kirin 990 5G เนี่ยประมวลผลเร็วมาก มาพร้อมกับหน่วย 5G ในตัวเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เนี่ย RAM เนี่ยให้มา8 กิก ROM เนี่ยให้มาแบบเหลือๆเลย 512 กิกใช้กันไปเลยค่ะ ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ 4K กันให้มันไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะ <laughs> ไม่ต้องซื้อไม่ต้องลบภาพบ่อยๆค่ะ เพราะว่า 512 เนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ การเล่นเกมก็ smooth สบายๆเนี่ยค่ะไปดูปึ๊บนะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่เกมใหม่กำลังติดอยู่เลย แล้วก็คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ Speed Don't Differ หรือจะเป็น PUBG เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ มาลงกับเครื่องได้แบบที่ไม่จำเป็นต้องไปลงGoogle นะคะ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน ทีนี้พวกแอปหลักๆนะคะ นอกจากที่อุ้มเล่าเมื่อสักครู่นี้เนาะGoogle Map นำทางได้นะคะ แค่ไม่ต้องล็อกอินเนาะ แล้วก็มี Facebook ใช้งานได้นะ Messenger ใช้งานได้นะคะ Line ไปแล้วเนาะ Line Man ใช้ได้TikTok ใช้ได้นะคะ แอปเครือข่ายใช้ได้ ธนาคารใช้ได้ Instagram ใช้ได้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีในคลิปถัดไปละกันนะคะสำหรับเรื่องของการใช้งาน SMS แบบเต็มๆ ก่อนจะจบกันไปนะคะ เดี๋ยวขอพามาดูรอบๆตัวเครื่องนิดนึง แล้วเดี๋ยวลองให้ดูค่ะว่าแบบเวลาถือเนี่ยถือมันก็สวยดีนะคะ สีนี้คือสี Ceramic White ค่ะสำหรับตัวที่เป็น 40 Pro Plus 5G เนี่ยจะมีแค่สีเดียวคือสีนี้นะคะ สวยงามนะคะ ดูหรูหราแล้วก็วัสดุที่เป็นเซรามิกก็มีความแข็งแรงอย่างที่เราทราบกันดีค่ะนี่นะคะ น้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณ 226 กรัม ถามว่าหนักไหมก็นิดนึงแหละสำหรับมือถือที่เป็นแบบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล้องมาให้เยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้พลิกมาดูด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.58 นิ้ว เป็นจอ OLED Display นะคะ แล้วก็ความละเอียดจะอยู่ที่ประมาณ 441 ppi ใช้ refresh rate ที่เป็น 90 Hz นะคะ ก็มีความ smooth ดี สีอาจจะแบบ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นอาจจะเป็นแบบละมุนกว่าสำหรับอุ้มนะ มันจะรู้สึกละมุนนิดขึ้นกว่านิดนึงค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับหน้าจอในรูปแบบที่เป็น Huawei Quad Curve Over 4 Display นะคะ มันเป็นยังไง มันก็คือจะโค้งทั้ง 4 ด้านเลย ไม่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมือถือมันจะโค้งซ้ายโค้งขวาใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะโค้งบนโค้งล่างนิดหนึ่งด้วยค่ะ มันดียังไงอ่ะ อุ้มถือกับกล้องตรงๆให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่ามันเนี่ยค่อนข้างจะเหลือพื้นที่ขอบดำนะคะ น้อย แล้วก็เวลาอุ้มเอียงนิดนึงนะ เก๋ดีนะ ไม่รู้ทำตรงนี้เก่งมากเลยอะก็คือจอมันโค้งที่มุมนะคะ ทุกมุมเลย นะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกใหม่ในการใช้งานนะคะ ยังติดอยู่แค่นิดเดียวก็คือไอเนี่ยแหละ ไอ้กล้องคู่ตัวเนี้ย จริงๆมันน่าจะทำเล็กๆหน่อย แต่ก็เข้าใจแหละ มันใส่เลนส์ที่เป็น TOF นะคะ เรื่องของหน้าชัดหลังเบลอกล้องหน้ามา มันก็เลยต้องมีตรงนี้นิดนึงค่ะ พอตัวนี้ชาร์จจะเป็น USB-C นะคะ แล้วก็จะ กันน้ำ IP68 ค่ะ แล้วก็ชาร์จแบบ wireless นะคะ ชาร์จปกติเนี่ยที่ 40 วัตต์เนาะ ชาร์จ wireless ก็ได้ที่ 40 วัตต์เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 49,990 บาทสำหรับตัวที่เป็น Huawei P40 Pro Plus 5G นะคะ แล้วก็จะเป็น 31,990 บาทสำหรับตัวที่เป็น Huawei P40 Pro แล้วก็ตัวเล็กสุดนะคะ จะอยู่ที่ 22,990 บาทค่ะสำหรับตัว P40 ธรรมดานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ที่มันเป็นตัวท็อปแบบนี้เนาะหนึ่งเลยคือคุณจะได้กล้องนะคะที่เป็นPeriscope Telephoto ซูมแบบที่เป็น Optical Zoom 10 เท่าเพิ่มมาให้ อันนี้คือความแตกต่างแรก 2 คือวัสดุนะคะที่เป็นด้านหลังเป็นเซรามิกนะคะ แบบนี้สวยงามค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้แตกต่างนะคะ ตัว ROM นะคะให้มาถึง 512 กิก RAM 8 กิกนะคะ ก็ใช้งานกันสะบั้นหันแหลกสบายๆเลย แล้วเจ้าตัวนี้ค่ะยังสามารถที่จะทำเป็น Desktop Mode นะคะ เวลาเสียบเข้ากับพวกหน้าจอนะคะ ก็ใช้งานเป็น Desktop ได้เลยนะ อุ้มก็ใช้งานอยู่ค่ะ เสียบปุ๊บขึ้นเลยนะคะ สบายมาก เอามา present งานต่ออะไรแบบนี้ได้ค่ะ รองรับ 5G ทุกเครือข่ายนะคะ บ้านอุ้มไม่ได้อยู่ในเมืองยังรองรับเลยค่ะ 5G ค่ะ เหมือนที่ test ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ ลงผ่าน HMS ได้ หรือว่าจะลงผ่าน Third Party APK ประมาณอย่างนี้นะคะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ละกันกับ Huawei P40 Pro Plus 5G ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ โอกาสหน้า เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ